สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของเมฆ วินัย ไกรบุตร ตำนานพระเอกร้อยล้านของเมืองไทย ที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 นำมาซึ่งความเศร้าโศกต่อคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก เมฆ วินัย ไกรบุตรเป็นโรคอะไร ทำไมรักษาไม่หาย กรมการแพทย์รายงานว่าเมฆ วินัย ไกรบุตรป่วยเป็นโรคเพมฟิกอยด์ซึ่งเป็นโรคตุ่มน้ำพองคล้ายกับเพมฟิกัสโดยเกิดจากความผิดปกติในเรื่องของการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่ทำลายโปรตีนที่ยึดผิวหนังชั้นกำพร้าและหนังแท้เอาไว้จึงทำให้ผิวหนังแยกตัวออกจากกันเกิดเป็นตุ่มตามร่างกายและกินบริเวณกว้าง คุณเอภรรยาของเมฆ วินัย ไกรบุตรก็เคยบอกว่าตุ่มน้ำพองที่เกิดขึ้นนั้นต้องเอาเข็มจิ้มและดูดน้ำออกอยู่ตลอดเวลาน้ำที่แตกมีทั้งน้ำใสน้ำข้นและน้ำเหลือง ในการรักษาโรคตุ่มน้ำพองนั้นจะเป็นการใช้ยาสเตียรอยด์ชนิดรับประทานร่วมกับยากดภูมิต้านทานซึ่งคนที่เป็นโรคนี้มักจะเป็นเป็นหายหายและต่อให้หายแล้วก็กลับมาเป็นใหม่ได้ผู้ป่วยต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่องและพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอและต้องกินยาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้โรคสงบ นอกจากนี้ผู้ป่วยต้องมารับการรักษาอย่างต่อเนื่องตามแพทย์แนะนำอย่างสม่ำเสมออย่าลดหรือเพิ่มยาเองดูแลแผลอย่างถูกวิธีจะช่วยให้โรคสงบได้เร็วขึ้นทำให้ผู้ป่วยสามารถดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติไม่มีรอยโรคใหม่เกิดขึ้น ขณะที่ข้อมูลจากโรงพยาบาลเพชรเวชและโรงพยาบาลเปาโลกล่าวว่าโรคตุ่มน้ำพองไม่ใช่โรคที่รักษาให้หายได้ในระยะสั้นต้องมีการรักษาต่อเนื่องยาวนานผู้ป่วยมักจะมีตุ่มใสๆขึ้นตามร่างกายและเมื่อแผลแตกจะกลายเป็นแผลถลอกลักษณะแผลจะเป็นสะเก็ดและเจ็บมากพบได้ในผู้ป่วยอายุ 50-60 ปี บริเวณที่พบโรคตุ่มน้ำพองได้บ่อยคือหน้าอกหน้าท้องศีรษะหรือบริเวณที่มีการเสียดสีแต่อาจจะมีแผลบริเวณอื่นๆร่วมด้วยเช่นช่องปากเยื่อบุช่องคลอดทางเดินหายใจ อย่างไรก็ตามแม้ว่าในผู้ป่วยหลายคนโรคนี้จะรักษาหายแต่ในเคสของเมฆ วินัยที่เป็นโรคนี้แต่เข้าขั้นรุนแรงเมฆมีอาการปวดแสบคันบางครั้งถึงกับกลืนลำบากเพราะแผลลามไปถึงคอและกล่องเสียงและหากแผลติดเชื้อจะเป็นหนองและมีกลิ่นเหม็นเมื่อแผลหายก็จะทิ้งรอยดำเอาไว้ซึ่งในระดับที่รุนแรงนั้นผู้ป่วยจะติดเชื้อในกระแสเลือดและมีไข้สูงระบบต่างๆในร่างกายมีปัญหาและเสียชีวิตในที่สุด